ครับวันนี้ก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับทุกท่านครับ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าซัมซุงครับ อาการเสียของเขาก็คือว่าน้ำมันไหลตลอดครับไหลตลอดก็จะเป็นด้วยเหตุผลใดมาชมกันนะครับ เราก็จะทำการถอดครับข้างในดูข้างในนะครับ ข้างนอกก็ดูดีอยู่นะครับแต่ว่าอาการเสียเขาก็มีนะครับ ก็จะ เป็นการซ่อมครับ เป็นช่วงบรรยากาศกลางวันครับวันนี้ก็จะ มาถอดดูว่าเหตุผลใดทำไมน้ำถึงไหลตลอดนะครับเพราะว่ามันก็มีบ่อยนะครับที่ว่า อาการน้ำไม่เข้าบ้างน้ำไหลตลอดบ้างนะครับสาเหตุนะครับก็มีอยู่ว่า มันสกปรกครับข้างในสกปรกมาถอดดูนะครับว่า ของเขาจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องซัมซุงเครื่องนี้ครับ ทำการถอดก็ดึงหมดเลยนะครับก็ต้องถอดหมดนะครับเพราะว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องเอาไปล้างครับก็รู้สาเหตุอยู่นะครับสาเหตุก็คือว่า มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรมีตะกอนอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของเครื่องซักผ้าที่ว่าเวลาซัก ผ้าที่เราเอาไปซักอาจจะมีฝุ่นมีดินนะครับติดอยู่ก็มาถอดดูนะครับนี่ครับผลงานครับผลงานของเขาก็มีอย่างนี้นะครับ เขอะเลยเขอะเลยครับเขอะเลยก็ต้องเอาไปล้างครับถอดไปล้างแต่ว่าตอนถอดมันก็ ต้องใช้เครื่องมือครับต้องใช้เครื่องมือก็ถ้าถอดเองก็คงได้นะครับแต่ก็ มันก็ยากตรงที่ว่ามันก็มีอะไรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้วยนะครับนี่ครับข้างในเป็นแถบเลยนะครับข้างล่างครับข้างล่างถังซักก็ คงจะไม่ต่างกันนะครับอาจจะเขอะกว่านี้ด้วยครับ ครับแค่ดึงออกมาก็เห็นแล้วครับนี่ครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติของการซักครับ มีดินมีอะไรบ้างครับ นี่ครับถังซักตัวปั่นครับตัวปั่น มันดูข้างล่างครับข้างล่าง ครับ ก็เห็นกันนะครับตอนนี้ก็จะ คงจะต้องทำการถอดนะครับทำการถอดรางครับ ก็จะดึงบล็อกครับเอาบล็อกหมุนน็อตครับ แต่ว่ามันไม่ออกนะครับมันขึ้นสนิมครับตัวนี้มันขึ้นสนิม แต่ว่ามันไม่ได้เสียครับไม่ได้เสียก็คงจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอาจจะต้องล้างทั้งถังเลยครับตัวนี้ ซึ่งถ้าถอดไม่ได้เราก็คงจะต้องล้างถังครับล้างทั้งตัวนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องถอดถังซักนะครับถังข้างใน ก็มีวิธีถอดอยู่นะครับเพราะว่ามันก็มีตัวยึดอยู่นะครับตัวยึดอยู่4ตัวตัวยึดขาครับ ไม่ยากครับไม่ยากก็ต้องดึงออกหมดเลยนะครับตอนนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องถอดหมดนะครับเพื่อที่จะไปล้างครับทุกชิ้นส่วนเลยทีนี้เพราะว่าแกนซักมันถอดไม่ได้ครับสนิมกินครับ ก็ต้องถอดถังซักออกครับ นี่ครับทั้งสายทั้งอะไรก็ต้องถอดออกหมดนะครับ แต่ว่าเครื่องเขาไม่ได้เสียนะครับ เครื่องไม่ได้เสียก็เพียงแค่สกปรกนะครับ มีดินมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ4ตัวที่เราจะถอดก็มีตัวยึดอยู่4ตัวนะครับ ก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมา ครับ ก็ไม่ยากนะครับ เวลาถอนมันก็ไม่ยาก แต่ก็ต้องไปล้างนี่ครับ มันจะมีตัวล็อกตัวยึดครับ เป็นเครื่องทั้งเดียวครับ ก็สะดวกในการซักนะครับ เพราะว่ามันก็ สามารถตั้งเวลาได้ครับ แต่ถ้าเป็นสองถังก็จะ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ถังเดียวเขาก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างบนนะครับ เวลาเราปั่นเราอะไรเราก็ จะมีตัวปุ่มเปิดนะครับ ครับก็ดึงออกมาก็จะมีลักษณะนี้ครับที่ท่านเห็นนะครับ เสร็จเราก็ใส่ครับไปล้างอยู่ล้างร้านครับ จะทำการฉีดน้ำครับ ฉีดน้ำ ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะถอด เพราะว่ามันก็ หลายขั้นหลายตอนครับ มาดูตัวน้ำนะครับ ตัวน้ำที่เขา น้ำไหลตลอดด้วยเหตุผลใดนะครับ มาดู ตัวร่องน้ำครับ นี่ครับ ข้างในก็คงจะเกิดนะครับ มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ตะกอนขี้ดินนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องไปตกใจอะไร เพราะว่าของใช้งานครับ ของใช้งานนานๆครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ยิ่งถ้าเสื้อผ้าสกปรกมากนะครับ สกปรกมาก มีดินมีอะไรซักไปก็ไปตกอยู่ข้างล่างครับ เวลาน้ำมันไม่ไหลออก ไม่ชะล้างออก เขาก็จะกองอยู่ ตัวล่างครับ มันดึงออกมาดูนะครับ ว่าจะมีอะไร ไปกั้นทางออกหรือเปล่าครับ ก็จะมีวาล์วเปิดปิดนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำครับ ก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นตัว control ครับ ถังเดี่ยวครับ มองเห็นเลยนะครับ มองข้างในมองก็จะสกปรกมากครับตัวนี้ ไปล้างก็จะสะอาดขึ้นนี่ครับ เห็นแล้วครับ เป็นไม้ครับ เศษไม้ ก็ไม่ทราบว่าเขาหลุดมาได้นะครับ ตัวนี้ไม้ก็ชิ้นใหญ่พอควรนะครับ ก็ไปดันตัวปิดน้ำครับ น้ำเขาก็เลยปิดไม่ได้ก็เลยไหลตลอดครับ ต้องถอดไปล้างครับ ครับมาหลังร้านครับ หลังร้านเราก็จะมีที่ล้างครับ ก็จะเป็นฉีดครับ ใช้ระบบฉีดเลยครับ ล้างธรรมดาไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตะกอนครับ ตะกอนแข็งจับอยู่ ต้องแรงดันน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กลางวันเราก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าบ่ายๆเย็นๆก็จะไปเข้าสวนครับที่ครับ เข้าสวนทำปลูก สวนครัวครับ ระบบฉีดเลยนะครับ ระบบฉีดอย่างนี้ก็ สะดวกนะครับ สะดวกในการ ซ่อมครับ ก็ต้องถอดมาทั้งมอเตอร์เลยนะครับ เพราะว่ามันถอดน็อตไม่ได้ครับ ถ้าถอดได้อยู่นะครับ แต่ต้องใช้ลูกหมูในการเจียนะครับ หัวมัน เขาขึ้นสนิมแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เสียก็เลยไม่จำเป็นต้องถอดครับ ก็ต้องยกมาทั้งหมดเลยครับ ล้างทั้ง control เลยนะครับ เพราะว่าตัวอิเล็กทรอนิกส์เขาเองเขาก็จะมีตัวหุ้มอยู่นะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่า จะเปื้อนน้ำครับตัวนี้เขาก็มีซิลิโคนหุ้มอยู่นะครับ กันน้ำในตัวของเขาเองนะครับ โรงงานเขาผลิตมาอย่างนั้น ล้างให้สะอาดครับ ล้างให้สะอาด ใช้เวลาสักครู่ครับ แล้วก็ล้างทั้งถังเลยนะครับ ล้างทั้งถังก็ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเขาก็เป็นพลาสติกนะครับ ข้างล่างตัวข้างล่างก็จะเป็นพลาสติกของมัน เพราะฉะนั้นสนิมเขาไม่กินนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถังซักครับ ถังซักตัวปั่นครับ ฝาครอบด้วยครับ ถ้าล้างเองก็ได้นะครับ ถ้ามีความสามารถก็ถอดมาล้างนะครับ แต่ถ้าให้ช่างเขาล้างก็สะดวกหน่อยนะครับ เพราะเครื่องมือครบครับ เป็นการฉีดการล้างครับ เหมือนกับล้างรถนะครับ มันก็คล้ายกัน แต่ว่าเราก็ต้องถอดนะครับ แต่สำหรับล้างรถแล้วเขาไม่ได้ถอดนะครับ เขาก็จะเป็นคันใหญ่นะครับ แต่นี้เป็นการต้องถอดทุกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อที่จะมาล้าง ก็ชาวนาชาวไร่เรานะครับ เวลาใส่ผ้าเสื้อผ้าบางทีก็ จับใส่ไปเลยนะครับ จับใส่เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ สะอาดสะอ้านนะครับตอนนี้ ไม่ต้องไปโทษกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความสกปรกอยู่แล้วนะครับ เสื้อผ้าเวลาซักเขาก็จะ มีตะกอนครับ มีตะกอน มีสนิม มีอะไรบ้างครับ เป็นเรื่องปกติครับ ของใช้ของสอยก็ต้องมีการซ่อมแซมครับ แต่สำหรับจะมาให้ช่างเขา ล้างครับช่างล้างอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะเครื่องมือเขามีครบครับ ไม่ได้แพงอะไรนักหนาครับเวลาถอดล้างครับ ราคาก็ไม่ได้หนักหนาที่จะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับบางทีมันยังใช้ได้ครับ ซื้อใหม่มามันก็ใช้ไปก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นเก่าเหมือนกันนะครับซื้อใหม่ก็จะเป็นลักษณะเดิมครับ แต่ถ้าเรามาซ่อมหรือว่ามาล้างมันก็จะมีของใช้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับล้างมาก็สะอาดครับตอนนี้ก็สะอาดเป็นตัว กรองฝุ่นครับ ล้างเสร็จเราเป่าเสร็จเป่าลมเป่าอะไรเสร็จนะครับก็มาประกอบนะครับคลิปนี้ยาวนะครับแต่ว่าก็ตัดมาสั้นนะครับ อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับเพราะว่า ขนาดตัดสั้นแล้วก็ยังจับเหตุจับผลยังไม่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มา ประกอบครับทุกท่านครับประกอบเข้าที่เดิม ก็จะมีตัวที่เสียบนะครับเป็นตัวเสียบใน ร่องเดิมของเขาครับ นี่ครับประกอบข้างในเสร็จมันก็จะสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมที่จะใส่เข้าไปนะครับมาชมนะครับว่า จะเกิดลักษณะไหนจะใช้ได้ไหมครับ ก็จะมีล็อกเขาครับล็อกเขาก็จะ เป็นตัวล็อกครับ ก็สะดวกสบายนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ต้องซักมือนะครับก็ต้องใช้เครื่องครับใช้เครื่องในการปั่นก็ประหยัดเวลานะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเวลาซักผ้าเราก็จะ ให้เครื่องเขาซักครับเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับสะดวกสบายมากครับสมัยก่อน ก็ต้องใช้มือนะครับในการที่จะปั่นผ้าครับ แดดร้อนนะครับช่วงบ่ายๆก็แดดก็ อาจจะส่องนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปีใหม่นะครับคนก็ อาจจะมีการมาเที่ยวมาอะไรบ้างครับก็ต้องรีบ ซ่อมครับเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับ ต้องเห็นใจนะครับเห็นใจลูกค้าด้วยครับก็ต้องพยายามทำ จะดองไว้ไม่ได้ครับต้องรีบทำครับ นี่ครับแล้วก็หมุนให้เสร็จนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ ประกอบเข้าที่เดิมครับที่เดิมก็เงาวับทีนี้ก็เป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับสะอาดสะอาดนะครับ นำไปใช้งานได้สะดวกแล้วครับทุกท่านครับ ข้างในครับข้างในก็จะมีที่เสียบสายครับที่เสียบสายซึ่งก็ จะเป็นร่องเดิมของเขาครับ ก็จะเป็นลักษณะของใหม่แล้วทีนี้มาลองเครื่องดูครับมาลองเครื่องดูว่า มันจะทำงานปกติไหมครับ ลองด้วยไฟครับ เราก็เป็นคนถ่ายนะครับมองเห็นนะครับมองเห็นแดดส่องครับตัวนี้ ครับนี่ครับใช้งานได้แล้วครับปกติก็เป็นเครื่องใหม่ไปแล้วครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้ก็ สำเร็จครับเป็นการ ทำได้สำเร็จแล้วครับทุกอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ